เหตุของการเกิดนั้น ดับเหตุของการเกิดเหตุของการเกิดคือจิตของเรา จิตต้นกำเนิดของทุกสิ่ง จิตต้นกำเนิดของทุกสิ่ง จิตต้นกำเนิดของรูป ของความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจ จิตต้นกำเนิดของสัญญาของสังขารความคิดนึกปรุงแต่งดีชั่วจิตต้นกำเนิดของวิญญาณ การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายการรับรู้ทางความคิดนึก จิตต้นกำเนิดของตรรกะทั้งหลายของปัญญาตรรกะทั้งหลาย จิตต้นกำเนิดของความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลทั้งหลาย จิตต้นกำเนิดของปรัชญาทั้งหลายจิตต้นกำเนิดของนักวิเคราะห์วิจัย ทั้งหลาย จิตต้นกำเนิดของความคิดจินตนาการ แบบวิทยาศาสตร์ทั้งหลายนั่นน่ะ จิตต้นกำเนิด ของการสร้างบ้านช่อง ของการสร้างเรือบินเครื่องบิน สร้างเทคโนโลยี จิตต้นกำเนิดตัวนี้ตัวเดียว คือจิตของเราแต่ละคนนี่มันเป็นต้นกำเนิด ก็อย่างที่แสดงทำไปเรื่องเหตุของการเกิดนั่น ถ้าจิตของเราไม่เข้ามาบวกน่ะ จิตของเรามันเป็นพลัง มันบวกมา มันเป็นพลังบวกมันบวกเข้ามา แล้วโลกเนี่ยมันก็เลยอยู่ได้โลกนี้มัน มนุษย์ก็เลยมีสัตว์มนุษย์ก็เลยมีขึ้นมา สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย สัตว์มนุษย์ทั้งหลายจึงมีขึ้นมา สรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายจึงมีขึ้นมาได้เพราะมีจิตดวงนี้ ถ้าไม่มีจิตดวงนี้น่ะ สรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีขึ้นมา เมื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีมนุษย์ทั้งหลายไม่มีขึ้นมาเนี่ยบ้านช่องก็ไม่เกิดขึ้น บ้านช่องก็ไม่มีเหมือนกันเรือบินเครื่องบินก็ไม่มีเหมือนกัน การสร้างเทคโนโลยี ต่างๆ เครื่องเอื้ออำนวยความสะดวกทั้งหลายก็ไม่มีเหมือนกันถ้าไม่มีจิตดวงนี้ ถ้าไม่มีจิตต้นกำเนิด ตัวนี้ จิตต้นกำเนิดของเราก็คือจิตดวงธาตุรู้ของเราแต่ละคนนั่นแหละ ซึ่งมันจะบริสุทธิ์และหลุดพ้นออกไปได้มันจะต้อง บำเพ็ญ สติสมาธิปัญญาบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ตามหลักศาสนาพุทธเท่านั้น นะแล้วมันจะย้อนเข้าไปพิจารณาตัวของมันมันจะดับความเป็นตัวตนของมัน กลายเป็นนิพพานธาตุออกไปนั่นน่ะกลายเป็นสภาวะพระนิพพานออกไปนั่นน่ะอันนั้นมันสำคัญมาก เหตุนั้น เพราะฉะนั้นจิตต้นกำเนิดเนี่ยมันสำคัญ มันเข้ามาบวกแล้วเนี่ย มันเข้ามาเกาะอยู่ในไข่ในน้ำค่ำอาศัย บิดามารดาเป็นแดนเกิดอาศัยมารดาเป็นแดนเกิด คิดดูแล้วกันแล้วจิตเนี่ยมันเป็นนามธรรม มันเป็นนามธรรมนะ บารมีธรรม อินทรีย์ธรรมเราจะต้องบำเพ็ญให้เกิดขึ้นให้ได้ อินทรีย์ธรรมบารมีธรรมมันก็เป็นนามธรรมศรัทธาก็เป็นนามธรรม ความเพียรก็เป็นนามธรรมขันติความอดทนวิริยะความเพียรเป็นนามธรรม สติสมาธิปัญญาพิจารณากายเวทนาจิตธรรม ก็เป็นนามธรรมเราจะต้องอาศัยบำเพ็ญ ธรรมตรงนี้ขึ้นมา จิตดวงรู้ของเราแต่ละคนมันจึงจะหลุดพ้นออกจากขันธ์ทั้งห้าหลุดพ้นออกจากความคิดนึกปรุงแต่งหลุดพ้นออกจากการรับรู้ทั้งหลายนั่น นะมันต้องอาศัยบำเพ็ญธรรมมันนะ แต่ก่อนนั้นน่ะ คือขันธ์ห้ามันไม่มีนะแม้แต่ความเห็นผิดมันก็ยังไม่มีเหมือนกัน ตัณหาอุปาทานความเห็นผิดในขันธ์ห้าก็ไม่มีเหมือนกันแต่ก่อนนั้นน่ะ เอาก่อนหน้านั้นมันมีแต่จิตนั่นน่ะ มันไม่มีรูปร่างกายไม่มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรอกแล้วความเห็นผิดมันจะมีไหมความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตนตนเป็นขันธ์ห้ามันจะมีไหมไม่มี มันมีแต่จิตอย่างเดียว มันมีแต่จิตอย่างเดียวแต่บังเอิญมันเป็นจิตที่มันพร้อมจะเคลื่อนไหว มันมีแรงผลักดันในตัวของมัน มันมีอวิชชาในตัวของมันนั่นเอง มันก่อเกิดอวิชชามาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันอ่ะ จิตดวงนั้น ความเห็นผิดมันก็ยังไม่มีหรอกความเห็นผิดในขันธ์ห้า เพราะมันมีขันธ์ห้าขึ้นมาแล้ว มันมาเกาะอยู่ในไข่ในน้ำค่ำ อาศัยมารดาบิดาเป็นแดนเกิด จึงก่อเกิดมา มันเข้ามาบวก แล้วก็รูปร่างกายจึงจะมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มีแล้วเห็นผิดความเห็นผิดก็เกิดตอนนี้แหละ แต่ว่าความเห็นผิดเนี่ยมันเห็นผิด ตั้งแต่ก่อนที่จะ ตั้งแต่ในภพชาติครั้งแรกตอนเกิดมีขันธ์ห้าครั้งแรกนู้นน่ะมันนานมาแล้วล่ะ มันก็สะสมความเห็นผิดมาไว้ในตัวของมันนั่นแหละ มันก็เลยเป็นอนุสัยเรียกว่าเป็นสังโยชน์ฝังอยู่ในจิต อดีตมาแล้วนานมาแล้วตั้งแต่เกิดตั้งแต่จิต หลงมาเกิดในไข่ในน้ำค่ำสร้างขันธ์ห้าขึ้นมาครั้งแรกนั่นแหละ ตอนนั้นแหละความเห็นผิดมันก็สะสมมาเรื่อยแล้วตั้งแต่ภพชาติแรกตอนที่มันมาเกิดนู่นเนี่ย นานมาแล้วล่ะ มันก็สะสมความเห็นผิดสะสมตัณหาอุปทานมาเรื่อยมันแหละ เมื่อเกิดมามีขันธ์ห้าทุกครั้งทุกภพทุกชาติมันก็สะสมความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตนตนเป็นขันธ์ห้ามานานน่ะ มันก็สะสมตัณหาอุปทานในขันธ์ห้ามานานแล้ว มันก็สะสมความหลงในขันธ์ห้ามานานแล้วล่ะสะสมไว้ในธาตุรู้นั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าสะสม มันก็เลยเป็นการว่าสะสมความเห็นผิดสะสมตัณหาอุปทานสะสมความหลงไว้ในตัวธาตุรู้มันนั่นแหละ สะสมความเห็นผิดสะสมตัณหาอุปทานสะสมความหลงไว้ในตัวเองนั่นแหละแท้ที่จริงไม่ใช่อะไรหรอก มันสะสมไว้ในตัวเองนะทั้งหมดเลยจึงว่าตัวเองนั้นเป็นตัวภพชาติ เป็นตัวมหาเหตุเป็นภพชาติอย่างแท้จริงเห็นไหม นะ อันนี้ก็ ผู้ฟังไม่เคยได้ฟังก็ต้องฟังไว้ เราท่านทั้งหลายก็ฟังไว้นั่นนะ แล้วทีเนี้ยมันสะสมอนุสัยอ่ะมันเป็นอนุสัยมานานแต่ก่อนนั้นความเห็นผิดมันยังไม่มีตัณหาอุปทานก็ยังไม่มีความหลงยังไม่มีมันมีแต่ตัวจิต เท่านั้น มันมีแต่ตัวจิต ภพชาติครั้งแรกเลยอ่ะทำมันเป็นธรรมชาติมันอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นโอ้โห ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแสดงไว้เนี่ยลึกซึ้งจริงๆเลยบอกให้เลยนะ ครั้งแรกนู้นมันไม่มี เพราะความเห็นผิดในขันธ์ห้าว่าเป็นตนตนเป็นขันธ์ห้าเนี่ย มันจะต้องมีขันธ์ห้าเกิดขึ้นมา พูดถึงภพชาติครั้งแรกนู้นเลยนะ ก่อนนั้นขันธ์ห้าก็ยังไม่มีหรอก มันมีแต่ธรรมชาติของจิต มันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้มันนะ พระพุทธเจ้าท่านไม่บัญญัติบอกไว้ เพราะกลัวว่าจะเป็นอาจินไตยไงเดี๋ยวจะไป คิดซะจน ไม่ภาวนากันเลยทีนี้ท่านก็เลยไม่บอกไว้แต่แท้ที่จริงพระพุทธเจ้าท่านก็รู้แหละว่าจิตดวงเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ท่านรู้ แต่ท่านไม่ยอมบอกไว้ไง ท่านบอกแค่เพียงว่าท่านชี้ทางบอกทาง สอน ให้เจริญมรรคมีองค์แปดเจริญสติสมาธิปัญญาเข้าไปดับความเห็นผิดดับตัณหาอุปทานดับความเห็นผิดในขันธ์ห้าดับตัณหาอุปทานในขันธ์ห้าดับความหลงในขันธ์ห้าแล้วเข้าไปพิจารณาดับ พิจารณา ธาตุรู้นั้นอีกทีหนึ่งมันถึงจะบริสุทธิ์ออกไป ครั้งแรกนานมาแล้ว มันนานมาแล้ว จิตนี้ มันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันนะ ก่อนที่จะมีขันธ์ห้านู่นนะ ก่อนที่จิตนั้นน่ะจะมาเกาะ อยู่ในไข่ในน้ำค่ำ อีกอ่ะ โอ้ย ก่อนที่มันจะมีตัวมนุษย์อ่ะ โอ้โห คิดดูดิ มันลึกซึ้งขนาดไหนอ่ะ ถ้าไม่มีจิตนั้นน่ะนะ ขันธ์ห้าก็มีเหมือนกันนะ ไม่มีเลย ไม่มี ขันธ์ห้าขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งก็จะไม่มีเหมือนกัน เพราะมันมีจิตตรงนั้นน่ะไม่รู้ว่าจิตมันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่คิดดูดิ แต่ท่านก็บัญญัติว่าจิตไม่ใช่นิพพานนะ ที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติ รูป จิต เจตสิกนิพพานเห็นไหมเรามันถึงต้องไปพิจารณาจิตอีกทีหนึ่ง มันถึงต้องไปพิจารณาจิตในภายหลังน่ะพิจารณาเพราะมัน หมายงั้นแล้วถ้าไม่พิจารณาทำลายจิตเราก็ไม่นิพพานได้นิพพานธาตุมันจะไม่ปรากฏขึ้น แล้วมันจะปรากฏขึ้นได้ มันจะปรากฏแน่นอน มันจะเป็นขั้นตอนของการพิจารณาอย่างละเอียดสุขุมของมัน ก็ตัวจิตนั่นแหละ มันจะพิจารณาตัวเองของมัน เพราะมันเป็นโจรปล้นโลกไง ธาตุทั้งหลายเขาก็มีอยู่อย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วโอ้ยโลกเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมันจริงๆนะทุกอย่างมันมีแต่ธรรมชาติ แต่คนเรามันไปหลงสมมุติ ถ้าไม่มีจิตดวงเนี่ย สมมุติบัญญัติในโลกนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วเราก็ไปหลงสมมุติกันนะมันไร้สาระสมมุติว่าสมมุติชื่อภาษาเรียก แต่สมมุติภาษาธรรมเนี่ยเราต้องอาศัยเป็นเรือเป็นแพข้ามฟากไปก่อน สมมุติบัญญัติธรรมกิริยาธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม 80,000 ของท่านน่ะ พระธรรมของท่านน่ะคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยเราต้องอาศัยก่อนเป็นกิริยา ชื่อบัญญัติทางธรรมเนี่ยเราต้องอาศัยเป็นเรือเป็นแพข้ามฟากไปเข้าใจไหมเพราะเรายังไม่ข้ามฟากถึงฝั่งแห่งพระนิพพานเมื่อเราถึงฝั่งแห่งพระนิพพานแล้วเราก็รู้เท่าทันหมด ภาษาคำพูดเราเนี่ย คิดดูสิ ถ้าไม่มีจิตของเราจริงๆนะ ถ้าจิตของคนเราไม่มีเลยทั้งหมดเลยนะ ตัวมนุษย์ก็จะไม่มีเหมือนกัน ความสุขความทุกข์ในกายก็ไม่มี ในใจก็ไม่มี สุขทุกข์ในใจก็ไม่มี สัญญาความจำได้หมายรู้เป็นภาพต่างๆก็จะไม่มี ความคิดนึกดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วก็ไม่มีวิญญาณการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายการรับรู้ทางความคิดก็ไม่มีเหมือนกันถ้าไม่มีจิตนั้น ถ้าไม่มีจิตของคนเราอย่างเดียว รูปร่างกายมนุษย์ทั้งหมดไม่มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในตัวมนุษย์ไม่มี แล้วชื่อเรียกจะมีไหม โลกนี้มันจะว่างเปล่าไปทันทีเลยนะโลกธาตุนี้คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุเนี่ย ดวงจันทร์ดวงดาวอาทิตย์มันก็อยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีคนเรียกไง แต่ไอคนเนี่ย ไปเรียกเขาไปเรียกว่าดวงจันทร์ดวงดาวดวงอาทิตย์ไปเรียกว่าชื่อนั่นชื่อนี่แล้วก็ไปหลงชื่อเรียก ก็ไปหลงตามที่ตัวเองเรียกกันเนี่ย สมมุติก็มีเหมือนกันนะ แล้วมันน่าสังเวชไหมวะ จิตดวงนี้มันมาเกาะมาเกิดในไข่ในน้ำค่ำอาศัยบิดามารดาเป็นแดนเกิดเช่นนี้แล้วก่อเกิดมีขันธ์ห้าขึ้นมาแล้วมันก็มาเกาะติดอยู่ที่ขันธ์ห้านี้แล้วมันก็ไปหลงสมมุติของโลก ไอ้สมมุติทั้งหลายอ่ะที่ตั้งชื่อกันมามันก็เกิดจากจิตนั่นแหละ เกิดมาจากสังขาร สังขารความคิดนึกดีชั่วไม่ดีไม่ชั่ว สังขารความคิดนึกดีสมมุติบัญญัติทั้งหลายก็เกิดจากสังขารเนี่ยแหละ ที่ตั้งชื่อเรียกกันน่ะ ที่ตั้งชื่อเรียกอ่ะ คนไทยก็มีภาษาสมมุติบัญญัติอย่างหนึ่งคนจีนก็มีภาษาสมมุติอีกอย่างหนึ่ง สังขารมันก็คิดนึกปรุงแต่งเป็นภาษาไทยคนจีนก็คิดนึกปรุงแต่งเป็นภาษาจีนคนฝรั่งก็คิดนึกปรุงแต่งเป็นภาษาฝรั่ง นั่นแหละ ตามภาษาของตนแต่ภาษาสมมุติทั้งหลายน่ะมันเกิดจากตัวสังขาร เกิดจากความคิดนึก นั่นเอง นั่นน่ะสมมุติชื่อเรียกทั้งหลายน่ะภาษาที่เรียกกันอยู่ในโลกเนี้ย ไม่เป็นภาษาไทยเราภาษาต่างประเทศภาษาคนฝรั่งคนจีนอะไรก็ตามเถอะ ต่างแล้วแต่ละประเทศเขาก็มีภาษาประจำประเทศของเขา ภาษาทั้งหลายเนี่ยออกมาจาก ภาษาทางธรรมแล้วก็เรียกว่าสังขารความคิดปรุงแต่งนั่นเอง เราจะต้องรู้ภาษาธรรม ภาษาธรรมนี้ก็เป็นภาษาที่ละเอียดเข้ามาหน่อยท่านจึงบัญญัติว่านี่เรียกว่ารูปนี่เรียกว่าเวทนานี่เรียกว่าสัญญานี่เรียกว่าสังขารอย่างสังขารความคิดนึกภาษา บ้านๆเราก็เรียกว่าความคิดนั่นแหละ แต่พระเรียกภาษาพระพุทธเจ้าเรียกภาษาธรรมท่านก็เรียกว่าสังขาร เรียกภาษาบ้านเราก็เรียกว่าความคิด บ้านเราเรียกว่าความคิดแต่ภาษาพระพุทธเจ้าท่านจะเรียกว่าสังขาร มันเป็นภาษาธรรมที่ละเอียดขึ้นมาภาษาทางธรรมมันจะละเอียดลึกซึ้งเข้ามาเนี่ยลองคิดลองตองดูสิลองพิจารณากันดูเราท่านทั้งหลายเอ๋ย ว่าเราเนี่ยมันหลงกันขนาดไหน จิตดวงนี้มันหลงจริงๆ จิตดวงเนี่ยเป็นต้นเหตุของทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วตนเองนั่นแหละมาหลง โลก นั่นน่ะ ตนเองแท้ๆเป็นต้นเหตุ ของการเกิดมีรูปร่างกายมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นต้นเหตุของการเกิดสังขาร เกิดสมมุติบัญญัติทั้งหลายเกิดภาษาเรียกขึ้นมานั่นน่ะภาษาเรียกก็เกิดจากสังขารสังขารความคิดนึกทั้งหลายก็เกิดจากจิตของเรานั่นแหละ ไม่ได้เกิดจากอะไรเลย เกิดจากจิตดั้งเดิมของเราน่ะจิตตัวรู้นั่นแหละเป็นตัวสร้างความคิดนึกดีชั่วขึ้นมาเอง มันจะใครอ่ะ มันเกิดจากจิตทั้งนั้น ปัญญาตรรกะปัญญาวิทยาศาสตร์ปัญญาแบบปรัชญาก็ตาม ก็เกิดจากจิตเดิมของเรา ภาวนามยปัญญาก็เกิดจากจิตเดิมเหมือนกัน น่ะ คิดดูสิเราท่านทั้งหลาย นั่นน่ะนะ จิตของเราเนี่ย พอมันไร้สาระถ้าปัญญาเรามารู้ความจริงแล้วเนี่ย มันจะเห็นความไร้สาระของเราเลย เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งมันเกิดจากจิต รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสมมุติบัญญัติทั้งหลายเกิดจากจิตตัวเดียวถ้าไม่มีจิตของเราจบเลย ก็นิพพานไปก็เท่านั้นแหละ พระอรหันต์พระพุทธเจ้าท่านทำลายจิตของท่าน เข้าถึงสภาวะพระนิพพานไป นั่นน่ะนะ เพราะฉะนั้น ถ้าครั้งแรกเนี่ยอันนี้พูดถึงว่าสังโยชน์ การที่มันสะสมความเห็นผิดมันสะสมได้ยังไง จิตของเรานั้นน่ะมันต้องมีขันธ์ห้าใช่ไหม ครั้งแรกก่อนที่ การเกิดมีขันธ์ห้าครั้งแรกนู้นน่ะ ก็จิตของเราอะนะ มันสร้างขันธ์ห้าขึ้นมา แล้วมันก็เห็นผิดในขันธ์ห้าแล้วความเห็นผิดนั้นมันก็สะสมเป็นสังโยชน์อยู่ในตัวธาตุรู้นั้น จิตธาตุรู้มันเห็นผิดมาหลายภพหลายชาติแล้วมันสะสมความเห็นผิดมาหลายภพหลายชาติแล้ว มันอนุสัยความเห็นผิดก็เลยนอนเนื่องอยู่ที่ธาตุรู้นั้น มันสะสมตัณหาอุปทานตัณหาอุปทานมันก็เกิดจากขันธ์ห้านั่นนะเกาะอยู่ที่ขันธ์ห้านั่นแหละ ตัณหาอุปทานก็คือมันก็เกิดจากผู้รู้เหมือนกัน ผู้รู้มันมีตัณหามีอุปทานในขันธ์ห้า มันมีตัณหาอุปทาน มีตัณหาราคะโทสะในขันธ์ห้าจนเคยชินมีความยึดมั่นในขันธ์ห้าจนเป็นความเคยชินจนสะสมอยู่ในตัวธาตุรู้ มีความหลงในขันธ์ห้าหลงในรูปหลงในเวทนาสัญญาหลงในความคิดหลงในการรับรู้ของความคิด นั่นแหละ แล้วมันสะสมสังโยชน์เนี่ยไว้ในตัวของมันไว้ในตัวธาตุรู้นะจึงว่าธาตุรู้เนี่ยเป็นตัวภพชาติเป็นที่อยู่ของกิเลสนั่นเองมันเป็นที่อยู่ของกิเลสแล้วตัวมันก็เป็นกิเลสด้วยเหมือนกัน ทีนี้เราก็เอาตัวของมันนั่นแหละ ไหนๆมันก็หลงมาเกิดแล้วก็ให้มันมาสร้างสติซะ ทำจิตให้สงบนั่นแหละ เพื่อชำระความเห็นผิดซะก่อน ตั้งสติให้จิตมันสงบเข้าไป ละวางความคิดนึกปรุงแต่งให้มันสงบเข้าไปถึงจิตเดิม แล้วก็ เจริญสติสมาธิปัญญา ให้มันได้สติปัญญาพิจารณากายให้มันได้สติปัญญาพิจารณา กายบ้างสติปัญญาพิจารณาเวทนาบ้างความสุขความทุกข์ในกายบ้าง ให้มันได้สติปัญญาพิจารณาสัญญา ให้มันได้สติปัญญาพิจารณาสังขารความคิดนึกปรุงแต่งให้มันได้สติปัญญาพิจารณาวิญญาณของเรา พิจารณาซ้ำซาก จนกว่าใจผู้รู้ของเรานั่นน่ะ มันจะละความเห็นผิดในตัวของมันได้ จนกว่ามันจะละความเห็นผิดในตัวของมันได้ที่มันเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตนตนเป็นขันธ์ห้า ถ้ามันละความเห็นผิดอย่างเด็ดขาดลงไปแล้วก็ตัวธาตุรู้มันจะเป็นสัมมาวิมุตติ สัมมาทิฏฐิสัมมาวิมุตติหลุดพ้นจากความเห็นผิด ว่าขันธ์ห้าเป็นตนตนเป็นขันธ์ห้าได้ เนี่ยเรียกว่าปอกเปลือกได้ชั้นหนึ่งแล้ว เนี่ยเรียกว่าดับเหตุของการเกิด เรียกว่าเป็นถ้าดับความเห็นผิดได้อย่างสมุจเฉทประหารมันก็เกิดอีกก็เกิดอีก เกิดอีกก็แค่7 ชาตินั่นแหละ ถ้าเกิดก็เกิดอีกไม่เกิน7 ชาติ อันนี้เราก็เจริญสติสมาธิปัญญาต่อไป ให้มันได้สติปัญญาทำความสงบสลับกับการพิจารณา ทำความสงบ สลับกับการให้มันได้สติปัญญาพิจารณารูปต่อไปให้มันได้สติปัญญาพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกให้มันได้สติปัญญาพิจารณาสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายต่อไป ให้มันได้สติปัญญาพิจารณาความสุขความทุกข์ในกายให้มันได้สติปัญญาพิจารณาความสุขความทุกข์ทางใจ ให้มันได้สติปัญญาพิจารณาสัญญา ให้มันได้สติปัญญาพิจารณาความคิดนึกดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วให้มันได้สติปัญญาพิจารณาการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายให้มันได้สติปัญญาพิจารณาการรับรู้เรื่องราวต่างๆของความคิดเรียกว่าพิจารณาวิญญาณ นั่นน่ะ พิจารณาซ้ำซากซ้ำซาก มันก็จะคลายกิเลสอย่างละเอียดออก ผู้รู้มันได้สติปัญญาพิจารณา ขันธ์ห้าลงไปอย่างนั้นมันก็จะปราศจาก มันก็จะทำให้ธาตุรู้นั้นน่ะ เมื่อสติปัญญา มันคมกล้าพอ ในมรรคขั้นโสดาบันเนี่ยในมรรคขั้นสกิทาคามิเนี่ย ธาตุรู้เนี่ยมันจะหมดความยึดมั่นในกาย มันจะหมดความสำคัญมั่นหมายในร่างกายนี้ ตัณหาในความสุขในความทุกขเวทนาในจิตตัณหาในสัญญาตัณหาราคะตัณหาปฏิฆะในเวทนาในสัญญาในความคิดในวิญญาณนั้นก็จะเบาบางลงไปด้วยเหมือนกัน นั่นน่ะเอาเป็นว่าระดับของ สกิทาคามิเนี่ยสติปัญญามันจะแหลมคม ในลักษณะว่าใจผู้รู้เนี่ยมันจะปล่อยวางกายได้ดีขึ้นด้วยใจผู้รู้นี่มันจะแยกออกจากกายได้ดีขึ้นด้วยมันจะไม่เอากายนี้เลยมันจะไม่ยอมยึดมั่นร่างกายนี้เลยแหละเรียกว่าอุปทานเนี่ยมันจะหายไปเลย มันทำให้ กามราคะปฏิฆะเนี่ย ความยินดีในร่างกายของเราความยินดีในขันธ์ห้าความยินร้ายเนี่ยมันจะเบาบางลงไปเลยกิเลสกามราคะปฏิฆะนี่จะเบาบางอ่อนกำลังลง ใจผู้รู้เนี่ย มันก็จะปล่อยวาง แยกตัวออกจากเวทนาออกจากสัญญาออกจากความคิดนึกดีชั่วออกจากวิญญาณการรับรู้ความคิดเนี่ยมันจะแยกออกได้ระดับ 50% เลยทีเดียวแล้วใจผู้รู้นั้นมันไม่เอากายมันไม่เอากาย เรียกว่ามันมีสติปัญญาระดับนั้นน่ะ นะเรียกว่ามันดับเหตุของความเกิดระดับ สกิทาคามีมันก็เกิดอีกชาติหรือห้าชาตินั่นแหละ ถ้ามันพิจารณาซ้ำซ้ำซากๆต่อไปมันก็จะดับเหตุของการเกิดเรียกว่าขันธ์ห้าทุกขันธ์เนี่ยมันจะปล่อยแบบไม่มีเยื่อใยเลย รูปร่างกายก็ดีความสุขความทุกข์ในกายก็ดีความสุขความทุกข์ในใจก็ดี สัญญาความจำได้หมายรู้ปรุงแต่งเป็นภาพต่างๆขึ้นมาความคิดนึกดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วก็ตามมันก็ปล่อยวางวิญญาณการรับรู้เรื่องราวต่างๆของความคิดเนี่ย ใจพุทธะผู้รู้นั่นน่ะมันพิจารณาซ้ำๆซากจนปัญญามันคมกล้าจริงๆ เรียกว่ามันปล่อยมันชำแรกจริงๆความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายวิญญาณการรับรู้ทั้งหลายเนี่ยเรียกว่า ปล่อยวางเลย เรียกว่ากามราคะปฏิฆะในจิตใจแต่ความยินดีไล่ความกำหนัดยินดี ปฏิฆะความหงุดหงิดขัดเคืองเนี่ยความพอใจ ในขันธ์ห้าเราก็ดีความพอใจเนี่ย ความพอใจไม่พอใจในขันธ์ห้าของเราความพอใจไม่พอใจในร่างกายของเราความพอใจไม่พอใจในความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจความพอใจ ไม่พอใจในภาพต่างๆที่ปรากฏในใจเรื่องราวความคิดที่เป็นเรื่องราวต่างๆของความรักของความชังของความหลงนั่นน่ะ มันจะหมดปัญหาไปเลยถ้าขั้นพระอนาคามีเนี่ย ธรรมอารมณ์ที่เป็นเรื่องราวต่างๆของราคะธรรมอารมณ์ที่เป็นเรื่องราวต่างๆของความรักของความชังของความหลงนั่นน่ะ พร้อมกับราคะโทสะความหลงในความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายนั่นน่ะราคะโทสะความหลงในธรรมอารมณ์ทั้งหลายนั่นน่ะ จิตนี้มันจะสลัดออกหมดความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายจะสลัดทิ้งหมด วิญญาณการรับรู้มันสลัดหมดเลย ทีนี้ ใจผู้รู้ของเรานะมันจะปล่อยวางขันธ์ห้าอย่างละเอียดนี่สมบูรณ์เลยถอนความพอใจในส่วนลึกเนี่ย ที่พอใจในเรื่อง ที่พอใจในตัวของมันน่ะมันพอใจในความคิดที่มันคิดไปในทางความรักความชังความหลงนั่นน่ะมันมีความพอใจของมันลึกๆอยู่นั่นน่ะความพอใจในจิตเลยน่ะมันจะถอนหมดเลยความพอใจตรงนั้น มันจะไม่มี ความหลงมัน ก็ดับเลยดับเลย ด้วยปัญญาอันคมกล้าของมันน่ะมันเห็นไตรลักษณ์ถนัดแจ่มชัดไปจริงๆแทงตลอดเข้าไปจริงๆ ตั้งแต่ปัญญาโสดาบันก็รู้แจ้งขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ระดับที่ผู้รู้ปราศจากความเห็นผิด ว่าไตรลักษณ์เป็นตนตนเป็นไตรลักษณ์อ่ะขันธ์ห้ามันเป็นไตรลักษณ์อ่ะ ขันธ์ห้ามันเป็นไตรลักษณ์อ่ะ ไตรลักษณ์ก็เป็นไตรลักษณ์อ่ะขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์อ่ะ ก็ไม่ใช่ตนผู้รู้มันปราศจากความเห็นผิดมันรู้แจ้งระดับสติสกิทาคามีมันก็ปล่อยวาง 50% ใจผู้รู้นั้น มันรู้เท่าทันกาย ขันธ์ห้าชัดขึ้นระดับ 50% มันไม่เอากายใจผู้รู้มันเป็นอิสระจากกายเบาบางไปจากความพอใจและไม่พอใจ นั่นน่ะ แล้วจนกระทั่งว่าปัญญาระดับพระอนาคามีเนี่ยขันธ์ทุกขันธ์หมดความคิดนึกทุกความคิดวิญญาณการรับรู้ต่างๆความคิดเรื่องราวต่างๆของความรักความชังความหลงธรรมอารมณ์เรื่องราวต่างๆของความรักความชังความหลงนี่ หมดเลย เรียกว่าปล่อยวางกันอย่างสมบูรณ์ ใจผู้รู้มันมีปัญญาระดับเรียกว่าชำแรกกันจริงๆเห็นไตรลักษณ์แบบจะแจ้งถึงที่สุดจริงๆ สลัดปล่อยวางขันธ์ห้าที่เป็นไตรลักษณ์นี้หมดความพอใจไม่พอใจถอนออกหมดใจผู้รู้เป็นอิสระ จากขันธ์ห้าอย่างสมบูรณ์แบบจากความคิดนึกปรุงแต่งจากการรับรู้ความคิดทั้งหมดใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้จริงๆนั่นแหละถึงตัวเดิมของตน ถึงตัวธาตุแท้ของตนนั่นน่ะ เมื่อตนเองมาเกิดแล้วก็บำเพ็ญอริยมรรคญาณปรากฏขึ้น และทีนี้ตนเองนั่นแหละมันก็จะพิจารณาตนเอง เรียกว่าปล่อยวางกันอย่างสมบูรณ์ ถึงตัวธาตุแท้ของตน เอวัง